สวัสดีจ้ะกลับมาพบกับผมอีกแล้วบูมเอ๋รีวิวบ้านคอนเทนต์นี้เป็นคอนเทนต์ใหม่ผมอยู่ที่อำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พาคุณผู้ชมมาชมบ้านสไตล์นอร์ดิกสี่ห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัวพร้อมระเบียงคุณผู้ชมผมบอกเลยราคาว้าวมากนะครับ หนึ่งล้านสามแสนบาท ผมยืนอยู่กับเจ้าของบ้านนะครับทางด้านขวามือของคุณผู้ชมถ้าพร้อมแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยทาง Facebook YouTube TikTok สวัสดีจ้ะพี่
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อแก้วค่ะ
พี่แก้วครับผมขอถามวิธีการหาช่างสร้างบ้านก่อนพี่เลือกวิธีหาช่างสร้างบ้านยังไงพี่
ติดตามเพจเห็นบ้านรีวิวของช่างเตี้ยในเพจของบูมเอเลยค่ะ
โอ้โห ขอบคุณมากพี่
ค่ะ
นะครับแล้วพี่เลือกช่างเตี้ยมามาสร้างเนี่ยพี่แบบไม่กลัวเหรอพี่ว่าช่างจะโกงจะอะไรอย่างนี้
ช่างเป็นคนพื้นที่บ้านเดียวกันเลยค่ะ ตอนแรกตอนแรกที่ว่าดูอ่ะไม่ได้ไม่รู้หรอกว่าช่างเตี้ยคนที่นี่ดูที่ว่าหน้างานอ่ะอยู่ปราณบุรีแล้วว่าเราจะวิ่งไปดูว่าหน้างานเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็เลยเข้าไปดูอ้าวช่างเตี้ยเป็นคนปราณบุรีด้วยกันนะคะ แล้วก็มาเจอตัวจริงช่างดาที่ละที่สี่แยกก็เลยติดต่อคุยกันมาคุยที่บ้านครั้งแรกใจเราไปแล้วเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์กับช่าง เพราะว่าเวลาตอนคุยอะช่างเขามีความจริงใจ อธิบายเราครบดีหมดเลยค่ะ
อืมนี่นะฮะคุณผู้ชมนะคือความรู้สึกเจ้าของบ้านแล้วเวลามาสร้างแล้วก่อนจะไปชมกันร้อยคะแนนพี่ให้กี่คะแนนครับเนี่ย
ให้ร้อยเลยค่ะ
ให้ร้อยเลย
เพราะว่าตอนสร้างเย็นตั้งแต่เซ็นสัญญาจนจบงานอะเราไม่มีเวลามาดูเลย
พี่ชื่ออะไรนะครับชื่อเล่น
แก้วค่ะ
พี่แก้วอะพี่แก้วพาผมชมนิดนึงการดีไซน์การออกแบบใครเป็นคนดีไซน์ใครเป็นคนออกแบบครับพี่แก้ว
ก็เลือกเองด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ช่างช่วยปรับ
นี่ฮะทางด้านนี้ก่อนเลยพี่แก้วเลือกสีอย่างสีอย่างเงี้ยคือช่างเขาให้เราเลือกสีเลือกลายได้หมดเหรอพี่
ใช่ค่ะ ช่างตามใจหมดเลย ว่าอยากได้แบบไหนอะไรยังไงบอกช่างได้หมดเลยค่ะ เราก็ส่งมาเลยว่าคุณดาอยากได้อย่างนี้นะ แล้วก็ออกมาได้แบบนี้เลยค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมสวยมากนะครับตัวบ้านก็จะเป็นบันไดขึ้นสามขั้นนะครับขึ้นมาเป็นระเบียงใช่ไหมครับพี่แก้ว
ค่ะ
นี่นะครับในส่วนของประตูโหพี่แก้วประตูนี่คือใครเป็นคนเลือกพี่
เลือกเองค่ะ
อันนี้ก็คือจะเสียส่วนต่างหน่อยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
คือช่างเขาจะมีราคาของเขาให้เป็นประตูแบบอลูมิเนียมสั่งตัดอย่างนี้แต่พี่แก้วอยากได้เป็นประตูไม้
ใช่ ใช่ค่ะ เป็นประตูไม้
อย่างนี้มูลค่าประมาณเท่าไหร่อ่ะพี่
อันนี้สองหมื่นกว่าบาท
สองหมื่นกว่าก็สมมุติของช่างเต้เขาให้เราประตูบานละหมื่นหรือหมื่นห้าเราก็ตัดตังค์กับเขาไป
ใช่ อ่ะ ใช่ค่ะ
นี่ฮะคุณผู้ชมนะครับอ่ะพี่แก้วฮะพอเข้ามาปุ๊บภายในสี่ห้องนอนสองห้องน้ำทำไมเยอะจังพี่
สมาชิกในครอบครัวเยอะค่ะ
อ่ะพี่แก้วนำผมมาเลย
<laughs>
ห้องโถงโอ้โหเข้ามาพี่สวยมากมีฝ้าหลุมด้วยไฟคือช่างให้เยอะเลย
อันนี้ ใช่ตอนแรกในแบบมีแค่สองดวงนี้ช่างว่าไม่สวย ช่างเพิ่มไฟหลุมดวงดวงเล็กนี้ให้ ช่างเพิ่มให้เองเลยค่ะ
หน้าต่างสามบานเป็นสั่งตัดทั้งหมด
ใช่
ปลั๊กไฟใช้สอยที่ผมนับนะหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าจุดห้องโถงโอ้ให้เยอะมากเลยอะพี่ อันนี้คือช่างเขาเป็นคนจัดให้เราหรือว่า
ใช่ค่ะ
พี่เป็นคนขอ
ช่างจัดให้เองหมดเลยค่ะ
นี่ฮะคุณผู้ชมนะครับพี่แก้วพาผมชมห้องนอนแรกได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับคุณผู้ชมห้องนอนแรกจะอยู่ทางด้านนี้พอเดินมาปุ๊บนะครับห้องนอนมีหน้าต่างสามบานใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ
ปลั๊กไฟคือสามจุดบัวล่างนี่คือเขามีให้เราอยู่แล้ว
มีให้เราอยู่แล้วค่ะ
ก็คือพร้อมจบเนี่ยตกตารางเมตรละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเลย
ค่ะ
นี่ฮะประตูใครเป็นคนเลือกครับพี่แก้ว
ช่างจัดให้หมดเลยค่ะ
โห
ช่างเลือกแบบให้หมดเลย
ก็คือเราอยากได้แบบนี้เลยแล้วราคาพี่ว่าเป็นยังไงบ้างพี่แก้ว ราคาคุ้มค่าไหมพี่กับเงินที่เราจ่ายไป
คุ้มค่าค่ะ
นี่ฮะ
ทั้งแบบทั้งสีทั้งอะไรมันดูแบบว่าเออเห็นแบบพอช่างเวลาจะมาดูตอนที่ว่าช่างเขาเสร็จงานกลับไปบ้านแล้วก็จะแอบมาดูก็คือประทับใจไม่มีอะไรติเขาเลยว่าให้แก้ให้เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณผู้ชมการสร้างสองเดือนเท่านั้นเหรอพี่
สองเดือนนิดๆแถมว่าช่างเขาหยุดไปด้วยนะคะถ้าไม่หยุดก็คือเสร็จเสร็จก่อนน่ะสองเดือน
นี่ฮะ คุณผู้ชมเดินมาตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินประมาณสักแปดสิบเซนถึงหนึ่งเมตรเนาะพอมาทางด้านซ้ายมือของผมมันเป็นห้องนอนที่สามอ๋อคือพี่แก้วมีสมาชิกเยอะพี่แก้วเชิญเข้ามาเลยครับพี่
ค่ะ
นี่ห้องนอนนี้ก็คือคือพื้นที่บ้านเราเนี่ยไม่ได้ใหญ่ก็จะทำประมาณแบบนี้
ใช่ค่ะ
นี่ฮะมีหน้าต่างให้หนึ่งบานปลั๊กไฟสามจุดนะคุณผู้ชมนะครับก็อันนี้เป็นไฟซาลาเปาหนึ่งดวง
ใช่ค่ะไฟจะเป็นสาม step เขามันจะเปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะ
สีภายในพี่อ่ะเดี๋ยวผมลองปิดเปิดตามที่พี่บอก
อ่ะ อาจจะเปลี่ยนสีด้วย
โอ้ คุณผู้ชมเปลี่ยนได้สามสีนะนี่แล้วภายในเนี่ยสีพี่แก้วเลือกเองทั้งหมด
ค่ะ ใช่ค่ะส่งรูปให้เป็นแนวทางของให้ช่างดูว่าอยากได้สีประมาณนี้แล้วก็คุณดาเลือกให้หมดเลยเป็นเอาแล้วก็ออกมาสวยถูกใจค่ะ
โหอีกห้องหนึ่งคุณผู้ชมยังไม่หมดพี่แก้วนำผมไปเลยฮะ
ค่ะ
ห้องทางด้านนี้นะฮะคุณผู้ชม
อันนี้เป็นห้องนอนเล็ก
จะเป็นห้องนอนที่สี่ อันนี้ห้องนอนอาจจะไม่ใหญ่มากใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะอยู่คนเดียว
คือ เป็นของลูกเนี่ย
ค่ะ
อ่า คุณผู้ชมนี่นะห้องนอนไม่ใหญ่คือตั้งใจเป็นห้องนอนเลย
ใช่
มีหน้าต่างให้หนึ่งบานปลั๊กไฟได้สองจุดนะครับในราคานี้โอ้โหตารางเมตรละหมื่นสองพันห้าร้อยพี่แก้วว่าพี่แก้วดูช่างมากี่ช่างอ่ะพี่
ค่ะ ตอนแรกที่นัดช่างเตี้ยคุยเราก็ยังมีแอบนอกใจไปคุยกับช่างอื่นนะคะแต่ว่าพอเราคุยแล้วอะ เรามีความรู้สึกว่าความสามารถเขาไม่ได้อะเวลาเอาแบบให้ดูหรือว่าเหมือนเขา ไม่เป็นมืออาชีพเท่าช่างเตี้ยค่ะแล้วก็เลยตกลงที่ช่างเตี้ยนัดเซ็นสัญญาแล้วก็สร้างเลยค่ะ
เสาก็ได้เป็นเสาหล่อ
เสารอค่ะ
โซนนี้พี่แก้วผมถามนิดนึงคือทำไมไม่มีเคาน์เตอร์พี่
เพราะว่าจะทำครัวนอกบ้านเพราะไม่อยากให้กลิ่นเข้ามารบกวนในบ้านนะคะ
อ่า แต่จริงๆตามแบบของช่างเตี้ยเขาก็จะมีเคาน์เตอร์ให้
ใช่ค่ะก็คือ
แต่พี่บอกว่าไม่เอา
ไม่เอาค่ะไม่ต้องสร้างก็คือให้ต่อครัวหลังบ้านเพิ่ม
ถามนิดนึงคนดูก็จะสงสัยว่าทำไมไม่สร้างห้องน้ำในห้องนอนสักห้องเลยพี่
เหมือนเราไม่อยากให้เหมือนว่าห้องน้ำในห้องนอน มันอาจจะมีกลิ่นรบกวนเวลานอนเวลาเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่ะพี่แก้วพาผมชมห้องน้ำหน่อย
ได้
นะครับพอเข้ามาคุณผู้ชมจะมีกระจกอ่างเลยนะ
อ่าค่ะ
นะครับเข้ามาปุ๊บนี่ชักโครก one piece คือเขาจะแบ่งผนังด้านในไว้ให้
อ่าตอนแรกในเนี้ยในแบบก็ไม่มีขอช่างช่างจัดให้
ไม่มี นี่ครับพี่แก้วรีวิวภายในให้ผมชมหน่อยมีอะไรบ้างที่ช่างให้
อ่ะ
rain shower ได้ไหมพี่
ได้หมดเลยค่ะทั้ง shower ที่วางของแล้วก็ตัวนี้เครื่องทำน้ำอุ่นเราซื้อแล้วก็ให้ช่างติดตั้งให้ค่ะ
เครื่องทำ อ่าชักโครก one piece นะครับพร้อมอ่างพร้อมกระจกแบบเนี้ยนะครับได้ครบหมดเลย
ค่ะ
คุณผู้ชมคุ้มค่าไหมเสาก็เป็นเสาหล่ออิฐก็เป็นอิฐมวลเบามีผสมอิฐบล็อกบ้าง
ใช่
อืมนี่นะฮะต่อมาฮะเปิดประตูออกมาตรงนี้เป็นส่วนต่อเติมเพิ่มเหรอครับพี่แก้ว
ใช่ค่ะส่วนต่อเติมเพิ่มจากแบบ
ก็คือจริงๆแบบอยู่เท่านั้น
แบบอยู่แค่นี้ค่ะ
ตกประมาณล้านสาม
ค่ะ
อันนี้เพิ่มอีกประมาณสองแสนสี่
จ้ะ
ก็ตกตีเพิ่มอีกเป็นล้านห้าแต่สองห้องน้ำเราจะได้อยู่แล้ว
ค่ะ สองห้องน้ำได้อยู่แล้วค่ะ
อ่าคุณผู้ชมนี่นะตรงนี้เป็นส่วนต่อเติมเพิ่ม
ก็คือเราไม่เอาห้องน้ำในบ้านเราเอาให้เขามาต่อข้างนอกตรงนี้
โอ้นี่นะฮะมาพี่แก้วมาครับมาต่อเลยพี่อุ้ยพี่แก้วแปลว่าชอบใช้แบบประตูเหมือนไม้เหมือนอะไรเงี้ยเหรอพี่
ค่ะ ใช่ดูดูรู้สึกว่ามันสวยคลาสสิกดีค่ะ
อ่าห้องน้ำนี้ก็คือเหมือนกันใช่ไหมพี่
เหมือนกันค่ะแต่ว่าช่างบอกว่าขอเปลี่ยนกระเบื้องลายกระเบื้องมันจะได้ดูไม่ซ้ำกันในบ้าน
อ๋อเราอยากจะเอากระเบื้องลายเดิมแต่ช่างบอกว่าขอเปลี่ยนดีกว่า
ใช่ ใช่แต่ซึ่งลูกชายก็ชอบชอบกระเบื้องพื้นสีนี้
คุณผู้ชมได้ชักโครก one piece นะนะครับของเวโน่นะเวโน่นะแล้วก็ rain shower อ่างกระจกได้ครบหมดเลย
ค่ะ
นะครับราวแขวนผ้า นี่ก็คือจบแล้วคุณผู้ชมนะครับแล้วก็จะมีต่อเติมพวกโรงจอดรถนะครับ
อันนี้ต่อเติมเพิ่ม
ต่อเติมเพิ่มนะฮะอ่ะเอ่อพี่แก้วครับถ้าจะให้แนะนำช่างเตี้ยเนี่ยพี่จะแนะนำไหม
แนะนำร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะตอนแรกช่างดาเขาบอกว่าจะให้มารีวิวแต่เราก็ บอกว่าเขินเขินกล้องไม่กล้าออกกล้องแต่ทีนี้ในใจคิดว่าอยากจะมายืนยันด้วยตัวเองว่าช่างดีๆมีอยู่จริงเพราะว่าการสร้างบ้านสำหรับบางคนนะคะ
อ๋อ
อาจจะเป็นหลังแรกแล้วก็อาจจะเป็นหลัง เดียวในชีวิต
ครับพี่
ค่ะเลยอยากให้ได้ช่างดีๆไปดูแล
เนี่ยครับผมดีใจมากเลยนะเมื่อแบบได้เจอเจ้าของบ้านครับเมื่อเวลาผมแบบรีวิวช่างไปแล้วช่างทำจบช่างทำให้ลูกค้าจนเสร็จอ่ะผมรู้สึกแบบมันมันมีความสุขสำหรับผมแล้วเพราะว่าช่างทุกวันนี้โกงกันเยอะพี่
ใช่ ใช่ตอนแรกที่ว่า คุยกับช่างเหมือนเราเลือกใช้ระยะเวลาน้อยมากเลยในการเลือกช่างมีแต่คนบอกว่าดูดีๆนะเดี๋ยวนี้ช่างโกงช่างทิ้งงานกันเยอะอะไรเงี้ยค่ะแต่พอเวลาได้คุยกับช่างช่างทำงานอะไรเงี้ยก็มั่นใจแล้วมาดูบ้านทีไรก็คือสบายใจ ช่างเขาสร้างบ้านตามงบที่เรามีมันก็ดีค่ะ แล้วก็มาดูบ้านกี่ทีก็มีแต่ความสบายใจก็เลยอยากแนะนำ
นี่ฮะคุณผู้ชมความรู้สึกของเจ้าของบ้านนะ ผมได้ฟังแล้วผมก็ปลื้มปิติแล้วก็มีความสุขทุกครั้งนะ เมื่อช่างติดต่อมาเฮ้ยบ้านหลังนี้ไปสร้างแล้วก็เป็น เอฟ ซี ที่ดูบูมเอ๋รีวิวบ้านนะครับ เหมือนผมเหมือนเป็นช่องช่องหนึ่งที่แบบหาช่างสร้างบ้านให้กับ เอฟ ซี แล้วเห็นพี่แก้วพูดแล้วผมแบบเฮ้ยรู้สึกดีมากเลยนะพี่
ค่ะ
นะครับนี่ฮะใครสนใจก็สามารถติดต่อช่างเตี้ยได้นะครับ ตามเบอร์ที่ผมขึ้นไว้ให้เลยนะ คุณผู้ชม โอเค งั้นวันนี้ขอบคุณพี่แก้วมากๆนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ